สบายดีท<ใ>่านผู้ชมวันนี้มาเสียบาทวัดผู้เนาะนี่คนก็ชือคากแน่เสียสบายดีครับท่านผู้ชม มันมั่วส้มสบายวัดปูน้อวันนี้เนาะเดี๋ยวจะถ่ายราการให้เบิ่งมันมาเยาวใส่พวกเองมาทำอะไรวะหรอูมาทัอะไรเอลิโกกไก่ Nào, nah, cứ gắn lời Cứ <laughs> cư gắn lời, <cười> <cười> cư gắn lời. <cười> <cười> Mơ Đi qua phần thể sa sa nam โค้<ด>งคำันแตกตอนนี้ก็ะดาใส่บาตนรนะพี่นอ้องคือขาดดีเสรวลุนเลยเนะาะหลังจากเอาใส่แล้วก็มานั่งพังเทปพี่น้องพังเพื่อนเราเนาะ มันจะลายเสื้อผู้พีน่น้าพันอหนอด้าพันเดียวค่ะผู้สาคนที่ทาไปท่าน,านได้แก่ <c oughs> 没呀